คนพูดถึงงานวันนี้นึงครับสำหรับงานนะ
วันนี้ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านมากๆนะคะสำหรับเอ่อกับงาน Power Matte Lipstick นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาด้วยคอนเซ็ปต์ของ Your Next Power Move นะคะ เป็นอีกขั้นหนึ่งที่เราต่อยอดมาจากเมื่อปีที่แล้วนะคะ จาก Play Your Power
ลิปสติกตัวนี้เป็นไงฮะสำหรับ
อะไรคะ
สำหรับลิปสติกตัวนี้ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวลิปสติกเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเป็นลิป matte นะคะที่มีนวัตกรรมดีมากๆนะคะ ก็คือทาครั้งเดียวสีตกทนนานถึงสองชั่วโมงเลย แล้วก็ไม่แห้งไม่แห้งแล้วไม่หายไวๆ
ความพิเศษของมันอยู่ตรงไหนครับสำหรับล็อตนี้
ความพิเศษคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นเทรนด์นะคะ คือจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรามี สิบห้า เฉดสีนะคะปีนี้เนี่ยเรามีเฉด
นะ
extension เพิ่มมาอีกหกเฉดรวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบเฉดนะคะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยสามารถบ่งบอกถึง character แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะเติมเต็มในเรื่องของ Your Next Power Move
มันสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงดีครับสำหรับตัวนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือลิปไม่มี boundary อีกแล้วนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ เพื่อเอ่อเพิ่มในเรื่องของความมั่นใจนะคะ แล้วก็ empower ตัวเองด้วยนะคะทั้ง empower ในเรื่องของ beauty แล้วก็เรื่องของ people ด้วยเช่นกันค่ะ
อัพเหรอครับเป็นไงบ้างครับงานวันนี้
ครับดีใจครับที่ได้กลับมาอีกครั้งเนาะ
นะ
ครับผม ก็อย่างที่ ปีก่อนเนาะเราได้มางานเปิดตัวของ
ใช่
Power Matte Lipstick ทั้ง สิบห้า เฉดสีเนาะใช่ครับ ก็ดีใจปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งแล้วก็ดีใจที่ชวนผมกลับมา
อืม
ในงานเปิดตัวอีก หก เฉดสีใหม่นะตอนนี้ก็มีทั้งหมด
นะ
ยี่สิบเอ็ด เฉดสีแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนได้ลองเลือกแล้วก็อย่างที่พิธีที่ที่เป็นเทรนเนอร์บอกไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครตอนนี้ก็สามารถทาได้อีกแล้ว มีตั้ง ยี่สิบเอ็ด เฉดสี มันจะเข้าคุณแน่นอน
อัพอัพมีเฉดสีไหนที่ชอบเป็นพิเศษบ้างไหมสำหรับ
เออที่เราด้วยความจริงอ่ะผมอ่ะชอบชอบตัว อ่า American Woman นะ
ปีที่แล้วเป็น American Woman
ใช่ผมก็ชอบตัว American Woman เพราะว่าเวลาไปงานหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราแต่งหน้าด้วยเราทำอะไรด้วยบางทีถ้าสีปากมันเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
ถ้ามันบางทีมันมัน drop ไปมันแบบว่ามันบางเกินไปหรืออะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะทำให้มันดูไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เหมือนเหมือนมันแต่งหน้าไม่เสร็จ
อ่า
แต่ว่าปีนี้ได้ลองเออ
Start Me Up
Start Me Up
อ่า
ซึ่งเอ้าอยู่ในกระเป๋ากางเกงอีกแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าก็ถูกใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสีที่ เหมือนพี่ดาวบอกเลยนะว่า
อืม
ทาไงก็ได้กันตาย
อ่า
ทาไงก็ได้มันเข้ากับทุกๆเฉดสี
มันตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันเลย
ผมว่ามันตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าอ่ะบางวันที่เราอาจจะแบบว่าไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าบางวันเราแต่งหน้าน้อยหรือว่าบางหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ สีตัวเนี้ยผมเชื่อว่าก็จะทำให้ ทำให้หน้าของเราดูดูแบบดู bright ขึ้นดูสดใสขึ้นดูมีอะไรมากขึ้น
อ่า อ่ะฝาก
ค่ะ
อ่า
ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์เอ่อ Power Matte Lipstick จาก NARS ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ปีนี้เนี่ยคือ NARS เองเนี่ยเรานำเสนอในเรื่องของคอนเซ็ปต์นะคะ Your Next Power Move นะคะ เพราะว่าตรงตาม co-founder ของเราเลยนะคะ ก็คือคุณฟองชนานะคะ ที่เน้นในเรื่องของการ empower ทั้งเรื่องของ beauty แล้วก็เรื่องของ people นะคะ ยังไงฝากผลิตภัณฑ์ของ NARS ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ